อึ้งทั้งรายการ ไอซ์ ปรีชญาเจอดารามีครอบครัวทักจีบบอกชื่อถึงกับร้องว้าว มาเป็นแขกรับเชิญในรายการซานิบ้าได้เบาทางช่อง ยูทูบ วันเพลกราวสำหรับนางเอกร้อยล้านอย่าง ไอซ์ ปรีชญาโดยเธอได้ออกมาเปิดใจเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตและเรื่องความรักไอซ์เผยว่าตัวเองเข็ด ลัวคนในวงการบันเทิงไม่ต้องมาจีบไม่เอาแล้วมีคนในวงการมีลูกเมียแล้วทักมาจีบด้วย หน้าสื่อรักกันสุดฤทธิ์เขามาจีบเนวเนวช่วงนี้ทะเลาะกันอีกแล้วถ้าเป็นเราก็คงดีนะเราคงเข้ากันได้ เขาเกริ่นด้วยปัญหาต้องการคำปรึกษาพอเจอแบบนี้เราไม่คุยแล้ว ล่าสุดก็มีอีกแต่งงานมีลูกแล้วคนในวงการ ดี เอ็ม มาบอกว่าถ้าเป็นหนูอะพี่อยากโสด บุคลิกเขาเป็นคนไม่เจ้าชู้รักลูกลงไอจีอะไรแบบนี้ เขาก็บอกว่าหนูไม่ต้องห่วงนะพี่เก่งปิดข่าวได้หนูอยากได้อะไรพี่ให้หมดเลยถ้าบอกชื่อจะร้องว้าว